หลายคนเขาก็แซวบอกว่ากลุ่มเปราะบางอะได้เงินไปแล้ว แล้วกลุ่มผมบางอะเงินหมื่นเขาวันไหน นะ ก็มีความชัดเจนออกมาแล้วว่าคนที่กลุ่มเปราะบางคนพิการเขาได้กันไปแล้วฉ่ำๆคนที่ตกหล่นเขาก็จะมีเก็บตกนะครับในรอบอีกสองครั้ง ถ้ายังไม่แก้ไขอะไรใดๆความผิดพลาดนะไม่ยังไม่ผูกบัญชีบัญชีหมดอายุอายุอะไรเงี้ยก็ อีกสองรอบถ้าไม่ได้เขาจะเอาเงินคืนคลัง นะทีนี้ถามว่ากลุ่มกึ่งรวยกึ่งจนจะรวยก็ไม่รวยจะจนก็ไม่จนครึ่งครึ่งกลางๆเงินจะมาวันไหนลงทะเบียนกับแอปทางรัฐไปแล้ว ยังไงต่อ หลายสิบล้านนะคะตรงนั้นหลายสิบล้านคนนะซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้คุณไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ค่ะปีนี้แล้วก็ไปลุ้นเอาปีหน้าแต่ปีหน้าได้ช่วงไหน เดี๋ยวจะไปติดตามข่าวมานะแต่อย่างที่บอกว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นดิจิตอลนะหลังจากที่อันนี้คือจับใจความสัมภาษณ์ล่าสุดก็คือยังไม่พ้นยังยังไม่ยังไม่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรลดละความพยายามจะสร้างโครงโครงโครงเอ่อโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิตอลนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่รู้ไงว่าจะแอปไหนอะไรยังไงการพัฒนาเอ่อโหนดต่างๆยังไม่รู้เราไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะแจกเป็นแบบไหน ห้าพันครึ่งหนึ่งหรือเปล่าหรือถ้าแอปมันยังไม่เสร็จก็อีกสักห้าพันค่อยไปผ่านแอปก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้ไง อันนี้ไม่รู้จริงๆนะก็ติดตามรอรอลุ้นเอานะจ๊ะ